มาแล้วปังกรอบคาราเมลเจ้าดังใน TikTok มาทำปังกรอบคาราเมลง่ายๆด้วยกระทะกัน วัตถุดิบตามนี้เลยอ่ะเอาขนมปังมาหั่นให้เป็นชิ้น ใครมีขนมปังเหลือๆ เอามาใช้ได้เลยนะ แล้วก็ไปคั่วกระทะไล่ความชื้นจนกรอบก็พักไว้ ต่อด้วยคาราเมล เทน้ำตาล ปล่อยให้น้ำตาลค่อยๆละลาย เทคนิคห้ามกวนนะทุกคน เดี๋ยวสีคาราเมลไม่ขึ้น แล้วก็เทครีมลงไป ใครไม่มีใช้นมอะไรก็ได้ แล้วก็ตามด้วยเนยเค็ม คนทุกอย่างให้เข้ากันก็จะได้คาราเมลสีสวยแบบนี้ และเราก็เอาขนมปังที่พักไว้เนี่ยเอามาคลุกเทคาราเมลแบบจุกๆไปเลย แล้วก็กวนกับกระทะอีกรอบก็จะออกมาเป็นแบบนี้
มาแล้วปังกรอบคาราเมลเจ้าดังใน TikTok ทำง่ายๆด้วยกระทะหนึ่งอัน ตัวคาราเมลอ่ะมันจะมีความแบบหอมนมเนยอยู่ จะไม่ได้หวานเกินไป ใครที่ชอบปังกรอบคาราเมลแล้ว ไม่อยากรอ F
ไม่ยากทุกคนกระทะใบเดียวเอาอยู่อ่ะได้ความยังไง เมนมาบอกด้วยวันเนี้ยไปแหละ บาย